นอนนะฮะวันนี้เราก็ยังมีกับบูธผู้ประกอบการนะครับกิจกรรมแรกบูธแรกนะฮะร้านค้าแรกมาพร้อมกับนี่เลยเครื่องประดับนะฮะสร้อยคอ กำไลนะฮะ accessory เครื่องแต่งกายสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจริงๆแล้วมีหมดเลยนะฮะชอบแบบไหนมีดีไซน์เป็นของตัวเองที่แบบว่าไปเห็นมาจากไหนแล้วชอบก็สามารถสั่งได้นะฮะตอนนี้เราอยู่กับบูธ Krabi Andaman Pearl นั่นเองนะครับเป็นเครื่องประดับไข่มุกนั่นเองนะและตอนนี้ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรามาร่วมไลฟ์กับเรานะครับก็คือขอเสียงปรบมือนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะคุณวีระเดชนะฮะคุณพี่วีระเดชนะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวีระเดชครับ มาคุณพี่นั่งได้ไหม
นั่งได้ครับ
โอเคนะฮะ สวัสดีครับคุณพี่วีระเดชนะครับผมสามารถเรียกสั้นๆว่าพี่วีหรือตอนแรกจะเรียกพี่เดชแล้วนะฮะ
พี่วีก็ได้ครับ
<laughs> เรียกพี่วีนะฮะพี่วีก็คือจาก Krabi Andaman Pearl นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวให้พี่วีได้แนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางเพจและก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในงานนี้นะครับ จากร้าน Krabi Andaman Pearl นะครับผมวีระเดชแซ่ฮ่อครับเป็นเจ้าของร้านนะครับวันนี้ยินดีและดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้และต้องขอขอบคุณทางจังหวัดสงขลาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาและจังหวัดกระบี่และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่ที่ได้คัดเลือกบูธของร้านกระบี่ของอันดามันร้าน Krabi Andaman Pearl ได้มาออกบูธที่ในงานนี้ถือว่าดีใจและยินดีมากครับและวันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมกิจกรรม
อืม
ส่งเสริมการตลาดหรือการขาย
อ่า อ่า
ที่ว่าเราเนี่ยได้นำสินค้าอะไรมาในงานนี้บ้างครับเบื้องต้นครับ
อืม อ่ะโอเคพี่วีเป็นเจ้าของกิจการเลยนะครับเป็นเจ้าของกิจการตอนแรกที่ผมคิดนะพูดได้ไหม
ใช่ครับ
อาจจะเป็นสามีเจ้าของกิจการหรือแฟนเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเราคือเป็นเจ้าของกิจการเองเลยนะครับ
ใช่ครับ เริ่มต้นเลย
ฉะนั้นผมอยากจะถามต่อว่าด้วยความที่เนี่ยเห็นอุปกรณ์เห็นเราไลฟ์กันอยู่เนี่ย ตอนนี้เรามีหน้าร้านอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณพี่วีเคยไลฟ์ขายของไหม
ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับปกติร้านเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกระบี่เปิดมานานมากกว่า15ปีแล้วครับเราทำตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึง
อืม
<coughs> จัดจำหน่ายเองเลย
ครับ
ปกติเราขายสินค้าขายส่งอยู่ให้กับแม่ค้าที่เอาไปไลฟ์สดอยู่ทุกวันนี้แล้วทีนี้เนี่ยมี feedback ตอบกลับมาจาก <coughs> ขอโทษนะครับมี feedback กลับมาตอบกลับมาจากลูกค้าเนี่ยว่าอยากจะให้ทางร้านเราไลฟ์บ้างแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็น ขายส่งอยู่ด้วย
อืมอืม
เราก็ไม่อยากจะไปตัดราคาหรือว่าอะไรอย่างนั้นเราก็ไม่ได้มองเชิงนั้นนะครับเรามองเป็นคู่ค้ากันแต่ทีนี้
อ๋อ
พอว่าผู้ประกอบลูกค้าถามกลับมาว่า อยากจะให้ไลฟ์สดตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะเริ่มดำเนินการไลฟ์สดด้วยครับในเบื้องต้น
อ่า อืม
หลังจากนี้ร้านอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับเปิดขายทุกวันปิดวันเสาร์ครับ
กี่สาขาครับ
ตอนนี้ของเรามีสาขาเดียวครับ
อืมโอเค ตอนนี้มีหนึ่งสาขานะครับ คือมีลูกค้าเรียกร้องอยากจะให้ไลฟ์บ้าง แต่ด้วยความที่คุณพี่ก็คือเราก็มีแบบเหมือนส่งให้กับ
ใช่ครับ
แม่ค้าพ่อค้าที่นำไปไลฟ์กันต่อซึ่งฉะนั้นเราก็ยังมีความกังวลว่าจะไปกระทบในเรื่องของราคาหรือเปล่าจะไปตัดราคาเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ มีส่วนครับ
เขารับของจากเราแล้ว แต่เราไปขายถูกกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะขายได้ไหมเราก็ยังห่วงในมุมนั้นนะ โอ้น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยพี่วีนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะลองแบบ อาจจะไม่เชิงไลฟ์ขายของ แต่ว่าเชิงไลฟ์แบบประมาณว่าเฮ้ยเราเป็นการไลฟ์สร้างตัวตน เปิดว่าโอเค อย่างพี่วีบอกว่าเปิดร้านมาทำกิจการมา 15 ปี ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายท่านแหละรู้จักพี่วีเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่ายังมีอีกหลายจังหวัดหรือว่าหลายพื้นที่ที่ยังไม่เข้าถึง ที่ยังไม่รู้จัก เพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจของพี่วีเองด้วย อย่างน้อยเขาได้เห็นว่าเอ้ยพี่วีทำกิจการหรือว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับเนี่ยเครื่องประดับเหล่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะร่วมเป็น partner ไปขายของต่อไปนำไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ายังมีคนที่ต้องการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่ หลายคนอาจจะแบบว่า เจอประสบการณ์ไม่ดีกับที่ทำงานมีการลาออกแล้วไปเริ่มที่ใหม่ก็เจอเรื่องแย่ๆไปอีกนะฮะสุดท้ายก็คิดว่าโอเคมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะมาทำอะไรด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือขายของอย่างเงี้ยมาไลฟ์ขายของอย่างเงี้ยอย่างน้อยถ้าเกิดว่าพี่วีไลฟ์เนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าพี่วีมีขายส่งด้วย มีส่งให้เขาได้สามารถรับของไปขายต่อด้วย พี่วีอาจจะแบบว่าอ้าวอันนั้นชิ้นนี้เท่านี้ชิ้นนี้ราคาเท่านี้อาจจะไม่ประมาณนั้น แต่อาจจะประมาณว่าเฮ้ยเรามีสินค้าเหล่านี้นะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ หรือใครที่กำลังจะสร้างอาชีพหรือสร้างรายได้เนี่ยมารับจากเราได้นะ ในเรื่องของราคาโอเค เราสามารถแจ้งได้เราก็แจ้งไปได้เลย หรือเราแจ้งไม่ได้ก็ให้เขาทัก inbox มาหรือ direct message มาหาเรา นี่คือช่องทางของพี่วีจะได้เปิดโอกาสให้กับธุรกิจของพี่วีขยายไปกว้างมากขึ้น แล้วก็คนที่กำลังคิดจะสร้างรายได้ เขาก็รู้สึกเห็นแล้วแบบเออเราก็มีช่องทางและเราชอบเครื่องประดับอยู่แล้ว เราชอบสร้อยคออยู่แล้ว เราชอบแต่งตัวอยู่แล้ว คิดว่าไม่น่าจะยากถ้าเราจะนำสินค้าเหล่านี้ไปขายต่อ เพราะเราก็มีความรู้อยู่เบื้องต้นอยู่แล้ว ความรู้อื่นๆที่มันลึกกว่านั้นเกี่ยวกับไข่มุกเนี่ยนะฮะก็อาจจะปรึกษาพี่วีไปพี่วีก็ให้ข้อมูลไป
ดีครับ
เออดีไหมนะครับ เป็นการต่อยอดธุรกิจทั้งพี่วีเอง แล้วก็เป็นการส่งต่ออาชีพแล้วก็รายได้ให้กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาโอกาสให้กับตัวเอง นั่นเองนะฮะพี่วีอ่ะพูดถึงวันนี้ก็มาอยู่ในงานกับเรา 4 วันแล้วเนาะวันนี้วันที่ 4 เป็นไงบ้างฮะผลตอบอยู่บูธไหนฮะล็อกไหนครับ
เราอยู่บูธข้างหน้าเลยครับ เราอยู่บูธที่ H1 นะครับเดินเข้ามาก็เลี้ยวขวาก็ถึงเลยครับ
เดินเข้ามาเลี้ยวขวานะเลี้ยวด้านนี้นะโอเค
ใช่ครับ สินค้าที่นำมาก็เป็นเครื่องประดับไข่มุกคัดคุณภาพคุณภาพสูงแล้วก็มีทั้งตัวเรือน ธรรมดาตัวเรือนเฮินชุบทองคำขาวและตัวเรือนเฮินทองแท้เพชรแท้มีหลากหลายดีไซน์มีไข่มุกเซาซีอาโกย่าตาเฮติแล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพราคาจะขึ้นอยู่กับคุณภาพและเกรดของไข่มุกด้วยครับ
อ่า
ถ้ายังไงก็แวะเวียนเข้ามาดูได้ที่บูธได้เลย
อืม แวะเวียนเข้ามาโอเคนะฮะอย่างที่บอกกันไว้นะฮะมีหลายราคานะครับเพราะว่าเรามีหลายเกรดหลายคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะฮะอยากได้ราคาที่แบบว่าเบาๆจับต้องได้หน่อยเราก็มีเหมือนกันอยากได้ราคาที่แบบว่าเพิ่มมูลค่าสูงหน่อยสวยแตกต่างมีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยเราก็มีมาเหมือนกันนะฮะส่วนที่แบบว่าโอเคผมชอบลายนี้ผมไปเห็นจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพจต่างๆหรือ Google หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะจากเว็บเบราว์เซอร์ยังไงก็แล้วแต่อีกชอบทรงนี้จังเลยชอบแบบนี้จังเลยอยากได้แบบนี้แต่อยากให้มันเพิ่มเติมเป็นไข่มุกอะไรอย่างนี้เราสามารถทำให้เขาได้ไหมฮะ
ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทางร้านเราเนี่ยทำตั้งแต่ขบวนการผลิตเราสามารถออกแบบดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้เนี่ยที่ออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะครับมักก็เกิดจากไอเดียของทางร้านเราก็คือหมายถึงว่าจังหวัดกระบี่เนี่ย
อ่า
มีสถานที่ท่องเที่ยวปูดำเราก็เลยทำเป็นรูปปูออกมาใช้ไข่มุกเซาซีบาร็อกแล้วก็ใช้
อ่าพี่วีพูดเลย
พลอยทับทิมนะครับตัวนี้เป็นการออกแบบมาในรูปแบบของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ซึ่งได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีมากชิ้นนี้ทั้งส่งออกต่างประเทศและก็ขายภายในประเทศครับชิ้นนี้ถือว่าเป็นรูปแบบของทางร้านเราเลยดังนั้นที่คุณน้องถามมาว่า ถ้าทางร้านต้องถ้าลูกค้าต้องการให้เราออกแบบดีไซน์เป็นแบบไหนเนี่ย
อืม
เชื่อมั่นและเชื่อมือของเราได้เลยครับเพราะเราเป็นผู้เข้าใจและก็เชี่ยวชาญในด้านไข่มุกและก็ชำนาญการพิเศษเลยครับเรื่องนี้เรามีความรู้ พิเศษและก็มีช่างที่สามารถขึ้นตัวเรือนประกอบตัวเรือนได้ตามความต้องการและได้ตามราคาที่ลูกค้าต้องการเลยครับล่าสุดก็เนี่ยมีทางมิสแกรนด์กระบี่เนี่ย ให้ทำมงกุฎให้ตอนนี้กำลังขึ้นแบบอยู่
อื
เราก็สามารถ
มมิสแกรนด์
ทำตามความต้องการของลูกค้าได้เลยครับ
คุณเห็นไหมเวทีนางงามนะครับผมในระดับประเทศนะครับก็ได้คุยกับทางพี่วีแล้วนะครับนะฮะเกี่ยวกับมงกุฎนะครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับผมนะไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับผมนะวันนี้เราได้นำสินค้านะฮะของจริงเลยนะครับมาจัดโชว์ในงานแล้วก็มาจัดจำหน่ายกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยที่ได้มาจัดโชว์เนี่ย มีเดี๋ยวนะผมมองไม่เห็นเลย อันนี้เป็นมุก สังเกตจากสีนะครับจะมีทั้งสีแบบออกทองทอง
ครับ
สีดำ
ครับ
สีเทาหรือขาวสว่างไปเลยนะครับผมความแตกต่างอะฮะ ในเรื่องของราคาเกี่ยวกันไหมในแต่ละสีครับ
เกี่ยวครับ ของเราเนี่ยจะจำหน่ายไข่มุกหลายสายพันธุ์ครับมีทั้งเซาซีอาโกย่าตาเฮติอันดามันเอดิสันเฟสวอเตอร์มีหลากหลายราคาและก็หลากหลายสายพันธุ์เพื่อไว้ตอบรับตอบโจทย์กับลูกค้า ที่มีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างที่คุณน้องถามว่าเส้นนี้ทำไมสีนี้ราคาแตกต่างกันยังไงบ้าง ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ มุกนี้แยกเป็น2ประเภท คือมุกน้ำเค็มกับมุกน้ำจืด มุกน้ำจืด โทษทีครับมุกน้ำเค็มมีอะไรบ้าง มุกน้ำเค็มก็มีเซาซีอากุย่าตาเฮติ มุกน้ำจืดมีอะไรบ้างก็มุกน้ำจืดก็เป็นเอดิสัน freshwater ดังนั้นมุกน้ำจืดกับมุกน้ำเค็มเนี่ยราคานี่จะแตกต่างกันด้วย แต่ที่เอามาโชว์วันนี้ตรงนี้นะครับเป็นมุกทะเลใต้คือเซาซี มีตาเฮติกับ เซาซีตาเฮติเนี่ยเขาก็จะมีสีของเขาเฉพาะตัวอีกว่าสีของเขาจะต้องมีสีเขียว peacock หรือว่าสีเทา สีดำประมาณนี้นั่นคือสายพันธุ์ตาเฮติ ทีนี้พอไปเซาซีอีก
เป็นสีธรรมชาติอย่างนี้
สีจะเป็นสีธรรมชาติครับ
อ๋อ
สีธรรมชาติแล้วก็ถ้าไปเซาซีเนี่ยก็จะเป็นสีขาวสีทอง
อ๋อ
สี silver ประมาณนี้ ทีนี้อาโกย่าอีกอาโกย่าเขาจะเป็นเม็ดเล็กขาวเงาเงาวาวาวอมชมพู ราคาก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพของเกรดมุก อีกทีหนึ่งทีนี้
อื
ประมาณนั้นครับในเบื้องต้นของสายพันธุ์มุก
ม พี่
เดี๋ยวขออธิบายชิ้นงานชิ้นนี้ให้ชมกันนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นการออกแบบโดยทางร้าน โดยการที่ว่าเราใช้มุกเซาซีมาประกอบกับตัวเรือนพลอยทับทิมนะครับ โดยการที่ว่าเราต้องคัดเม็ดมุกเซาซีเม็ดที่กลมเกลี้ยงเงาแวววาวก่อนให้ได้ พอเรารู้แบบแล้วทีนี้เราก็ให้ช่างขึ้นตัวเรือน แล้วก็เอาพลอยมาประดับ และทีนี้มาประกอบกับตัวเรือนก็มาเป็นสร้อยเส้นนี้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นแบบของทางร้านเราเองครับ เส้นนี้คือความโดดเด่นของเขาเนี่ย จะออกมาดูหรูหราโดดเด่นอลังการเหมาะสมกับการสวมใส่ไปออกงาน ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง ลูกค้าท่านใด หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่ หรือว่าต้องการเนี่ยเข้ามาชมภายในงานได้ หรือว่าหลังจากนี้ที่เรามาออกบูธเนี่ย ไม่ได้มาไม่สะดวกมาที่ฮานแต่อยากให้มาในฮานเพราะว่าได้มาดูสินค้าตัวอื่น
อ่า
ๆ ด้วยภายในฮานแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะภายในฮานแต่ว่าถ้าไม่ได้มาสะดวกจริง ๆ ก็แค่พิมพ์ว่า Krabi Andaman Pearl ภาษาไทยก็จะเข้าไปสู่หน้าแพลตฟอร์มของเราทุกแพลตฟอร์มเลย เพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะมีพนักงานแอดมินหรือว่าผมเนี่ยช่วยดูอยู่ช่วยตอบอยู่ ทุกช่องทางสามารถเข้าไปได้เลยครับ เช่นนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 แต่ถ้าว่าลูกค้าชอบจริงๆเนี่ย ก็เข้ามาคุยกันได้แต่เราเนี่ยไม่ได้ลดเยอะเพราะเราไม่ได้ตั้งสูง สินค้ามันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพ ดังนั้นเส้นนี้เนี่ยสวยและคุ้มค่า คุ้มกับราคาควรคือสินค้าบางอย่างเนี่ยเราสามารถซื้อเก็บเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้ เพราะมีแต่ราคาขึ้น เพราะทุกวันนี้เนี่ยหน้าฟาร์มเนี่ยมุกจะมีราคาขึ้นค่อนข้างสูงครับ
อืม
สวยมากครับเส้นนี้
ต่อต่อต่อ
ท่านพิธีกรซื้อให้ภรรยาสักเส้นนะครับ
เห็นไหมขายของเก่งขายของเก่งนะล่าสุดขายพิธีกรแล้วนะครับเซตนี้คุณพี่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ 80,000 ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วสมมุติพิธีกรจะซื้อให้ภรรยา แต่พิธีกรมีเงินแค่ 60,000 แต่อยากได้แบบนี้ คุณพี่ก็สามารถทำได้แต่อาจจะคัดเกรดไข่มุกล
ทำได้ ลดสเปคได้ครับ ใช่ครับ
ดเป็นการลดสเปคของไข่มุกหรือว่าเนี่ยที่คุณเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวมันเกี่ยวกัน
ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยนะครับ ก็คือผมก็อาจจะได้แบบลักษณะแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อย่างนี้เลย
แต่ลดสเปคมุกลง
เพียงแค่เราจะลดสเปคไป
ใช่ครับ
ขนาดเล็กลงอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไงครับหรือขนาดเท่าเดิมแต่ว่าเป็นเกรดของ
ขนาดเท่าเดิมก็ได้แต่อีกเกรดหนึ่ง
อ๋ออีกเกรดหนึ่งเพราะว่าเรามีหลายเกรดคุณอ๋อ
คุณภาพระดับหนึ่งใช่ครับ
โอเคฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีการ เขาเลยนะเราค่อนข้างที่จะรู้ budget รู้เงินในกระเป๋าของเราอยู่แล้วเราอยากได้งานชิ้นหนึ่งเนี่ยคือเฮ้ยเราอยากได้แบบนี้แต่ในราคาที่ของร้านมีเนี่ยราคามันเกินกำลังไปมันเกินงบไปมันเกิน
ใช่ ในราคาเท่าไหร่ ใช่
budget ที่เรามีไปสมมุติราคา 100,000 แต่เรามีอยู่ประมาณ 60,000 อย่างเงี้ยนะฮะแต่อยากได้คล้ายๆแบบนี้มาคุยกับคุณพี่ได้
ยินดีเลยครับ
เพราะว่าคือมันไม่ได้ตายตัวของพวกนี้ถูกไหมฮะก็คือเราสามารถเลือกเกรดที่มันแบบว่าเขาเลยนะอีกระดับอีกเกรดหนึ่งอะ
ใช่
ที่เป็นเกรดเขาเลยนะ ที่เป็นเกรดต่ำกว่าอะไรประมาณนี้เพราะมันมีหลายเกรดหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้ได้ในราคาที่คุณพึงพอใจ
ต้อง
ตามงบประมาณที่คุณมีนั่นเอง
ใช่ครับ
อ๋อสุดยอดเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคพี่วีมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะฝากให้กับ
ครับ
ทางบ้านด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์กันด้วยนะฮะกับเพจ OTOP Songkhla นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงรู้จักพี่วีกันอยู่แล้วและก็เชื่อเหมือนกันว่าอีกหลายท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ ผู้ติดตามเพจหรือว่าที่ได้ยิน ได้เห็น การไลฟ์ในวันนี้เนี่ยเข้ามาเที่ยวชมภายในฮานนะครับเพราะในฮานเนี่ยมีสินค้าหลากหลายให้เราเลือกชมและก็มีไข่มุกของทางร้านเราด้วยนะครับไข่มุกของทางร้านเราต้องนำเรียนต้องบอกว่าเป็นไข่มุกดีมีคุณภาพดีไซน์สวย มีหลากหลายชิ้นงานให้เลือกสรรถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับหรือว่าลูกค้ามีสร้อยอยู่แล้วที่ว่าต้องการดีไซน์ใหม่สามารถนำมาปรึกษากับทางร้านเราได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยมีช่าง แต่ละฝ่ายแต่ละส่วนเพื่อที่จะคอยรองรับลูกค้าในแต่ละความต้องการของลูกค้าทางร้านเราเนี่ยมีความเข้าใจและก็ชำนาญเรื่องเกี่ยวเรื่องไข่มุกโดยตรงเลยครับและก็ถ้าว่าอย่างที่บอกไปก็คือถ้าว่าลูกค้าไม่สะดวกก็พิมพ์คำว่ากระบี่น้ำมันเพลินก็สามารถเข้าไปทุกแพลตฟอร์มของทางร้านเลยเพราะปกติก็ขายทางหน้าเพจอยู่แล้วจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยว่าการโพสต์แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะมีอัปเดตอยู่ตลอดดังนั้นเข้าไปดูแล้วก็ สั่งสินค้าไปทางนั้นได้พูดคุยได้เลยครับ <coughs> และก็ให้มั่นใจได้เลยครับในเรื่องคุณภาพและราคาของเราเนี่ย
อืม
ราคากับคุณภาพนี่เหมาะสมกันแน่นอนครับเพราะเราเนี่ยคือผู้ค้าส่งและก็ผู้ผลิตตัวจริง
อ่า
เสียงจริงเชื่อมั่นในคุณภาพและราคาเราได้เลย
ต้นทุนก็จะประหยัดหน่อยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือคำว่าต้นทุนประหยัดหน่อยเนี่ยคือมันอยู่ที่คุณภาพของสินค้าด้วย
อืม อืม
บางทีราคาทำไมถึง 20,000 แต่เราต้องมาดูว่าเราใช้วัตถุดิบเป็นแบบไหนไข่มุกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าให้เชื่อมั่นและมั่นใจกับทางร้านเราได้เลยครับว่าร้านเราเนี่ยของดีมีคุณภาพและมีมาตรฐานที่สำคัญบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานสินค้าทุกชิ้นซื้อเราไปแล้วเนี่ยเรามีใบรับการจากทางร้านให้บริการหลังการขายตลอดเลยเหมือนว่าซื้อไปแล้วต้องการแก้ไขอะไรดีไซน์อะไรเนี่ยเรากลับมาหาเราได้เลยครับเรายินดีบริการตลอดอายุการใช้งานครับ
โอ้ ปรบมือให้กับพี่วีหน่อยเลยนะเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งนะครับเขาเลยนะ บูธนะฮะที่มีการดูแลแบบครบวงจรเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปรึกษามีสร้อยอยู่แล้วอยากจะเพิ่มมุกก็เอาสร้อยเดิมของคุณก็มาให้เราได้
ผู้ชายก็ใส่
ถูกไหมครับเนี่ยผู้ชายก็ใส่ได้คุณดูสิดูสินะครับของผู้ชายก็คือสีจะประมาณนี้โอ้เท่มากๆเลยนะเท่มากๆเลยนะอยากได้เลยชิ้นนี้เท่าไหร่ครับคุณพี่
ต้องนำเรียนก่อนนะครับว่านี่คือไข่มุกตาเฮติเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ใส่มุกด้วยนะครับคือแล้วแต่ว่าจะใส่แบบดีไซน์แบบไหนเป็นสร้อยคอก็ได้สร้อยข้อมือก็ได้
สร้อยคอก็มีเห็นเยอะแยะแล้ว
เมื่อกี้ที่พิธีกรถามว่าเส้นนี้เท่าไหร่เส้นนี้คือไข่มุกตาเฮติ100ขั้นด้วยเม็ดทองคำขาว 18K อิตาลีเส้นนี้อยู่ที่ 18,000 ครับ
สวยงามจริงสวยงามจริงอยากให้เห็นชัดๆคุณพี่ น้องน้องสามารถโอเคนะฮะซูมใกล้ๆเลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชายนะครับลองเปิดใจนะถ้าเกิดว่าอยากมีเครื่องประดับนะเป็นสร้อยข้อมือเป็นสร้อยมุกเงี้ยนะฮะปรึกษาพี่วีได้เลยสร้อยคอเดี๋ยวนี้เราจะเห็นพวกดาราเซเลบนะฮะเป็นไข่มุกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเป็นแฟชั่นใหม่นะฮะนะครับผมนะขอบคุณพี่วีมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบูธที่ครบวงจรตั้งแต่ปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นจน
ครับ
มีบริการหลังการขายอีกด้วยนะฮะคือรับรองว่าเป็นลูกค้าแล้วอุ่นใจแล้วก็สบายใจกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับขอบคุณพี่วีมากๆเลยนะครับนะฮะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ขอบคุณทีมงานจากนี่เลยนะ Krabi Andaman Pearl นั่นเองนะฮะซึ่งเดินทางมาจากกระบี่ขอเสียงปรบมือให้กับพี่วีอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะแน่นอนนะฮะกับงาน OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่สงขลานะฮะ